อันนี้มาจากไหนกันคะเนี่ย
อ๋อหนูมาจากประจันตคามนี่แหละจ้ะ
อ๋อ
ของเอาหน้ากันมัน ของตัวไปอยู่เลย
ของไอ้นั่นจะได้คุ้มบ่
ไหนอันไหนของตัว789
282
ตัวเดียวกันดิ ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันก็
ได้เลขอะไรกันคะ
283
เอาไปซื้อหวยไหมคะเนี่ย
ของอาคุณกับ
ครับผม
น้องมาจากไหนกันคะ
มาจาก
กระบินจ้ะ
กบินครับ
ค่ะน้องอะไรกันคะเนี่ยน้องอะไรคะ
ผมชื่อนุครับ
น้องนุนามสกุลอะไรคะ
โมงเพลงครับ
มาบ่อยไหมคะที่นี่
ครั้งแรกครับ
ได้เลขอะไรคะ <laughs> มาซื้อบ่อยไหมคะมาที่นี่บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
ถูกไหมคะถูก
ถูกค่ะ
เหรอถูกเลขอะไรบ้างคะ
ทุกงวด
เหรอเลขอะไรบ้างคะท้ายเลขรางวัลใหญ่ๆ
เคยถูกเคยขอเขา012อ่ะ สามตัวบน แล้วก็มาได้32ได้7มาได้3325
แล้ววันนี้ได้เลขอะไรคะ
วันนี้ได้976ตัวโตสวย76ตัวสวย งวดที่แล้วก็มาได้เขาให้360ของแฟน00073
ของแฟนก็ถูกบ่อยไหมคะ
ก็ถูกเนี่ยก็ถูกก็เลยได้รัฐบาลมาด้วยแล้วใต้ดินด้วย70ซื้อ70เพื่อซื้อ3กลับไง
ถูกด้วยกันเนี่ยนะ
ซื้อ33773อะไรเงี้ยแล้วก็7007 ก็ได้
เนี่ยหนูฝันงวดที่แล้วท่านไปบอกว่าหนูมาขอท่านนะหนูให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง6 ล้านทีนี้ท่านบอกว่าไม่ต้องเอา60
นะ
ล้านแต่หนูไม่ซื้อดูสิ
เหรออ๋อท่านเข้าฝันเลยเหรอคะ
ค่ะเข้าไปฝันไม่บอกหนูงวดนี้หนูเลยมาเนี่ย
อันนี้เราคนที่ไหนคะ
แต่แก้วค่ะหนูไม่เคยมาไม่เคยรู้เลยค่ะ
เนี่ยได้ทุกงวดเลยอ่ะ
เหรอคะ
แล้วเขาบอกกันเหรอเขาอยู่ตรงนี้ให้เรามาตรงนี้
ค่ะหนูอธิษฐานเพื่อนเล่าให้ฟังก่อนแล้วทีนี้ แล้วหนูก็เลยไปขายของตลาดนัดกันก็เลยเขาเล่าให้ฟังเพราะเขาได้ทุกงวดเขามาที่ไหนเขาได้ทุกงวด
เขา
ได้มากได้น้อยก็ให้แล้วแต่เราเลยซื้อแต่หนูอะแต่เราอะตั้งใจ76แล้วได้ด้วย
ใช่ เหรอคะงวดนี้เหรอคะ
ใช่76สวยเพราะว่าเราทำแบบคือเอาบวกลบคูณหารตัวหลังไง
อ๋อ
เพราะมันได้7อยู่แล้ว7 0 ลบ7ก็ได้7
แต่ อ๋อ
0ลบ0ลบ6 6อะไรก็ได้ก็6ก็ 76ก็เลยเอาไว้แล้วพอดีจุดได้เนี่ยของตัวล่างเนี่ยแต่ตัวข้างบนมันแบบ
อืม เห็นไม่ชัดนะคะ
เห็นไม่ชัดแต่ไม่ได้9 ทะเบียนรถด้วยไงทะเบียนรถของเรามัน
อ๋อ เหรอคะ
6 6 9 7
เนี่ยหนูไม่เคยมาไม่เคยอะไรท่านไปเข้าฝันงวดที่แล้วหนูบนบอกว่าขอถูกรางวัลที่1 6 ล้านนะคะทีนี้แต่ท่านไปบอกไม่ต้องเอา60 ล้านไปเลยแต่หนูไม่ซื้อดูดิหนูไปบอกคนอื่นคนอื่น
ก็ให้เลขเราเลยเหรอคะ
ค่ะไปบอก60อ่ะเขาบอกเงี้ย60
โอ้ เลข60นะ
แต่หนูไม่ซื้อก็ว่าเลขตัวเดิมแล้วหนูไปซื้อแต่รัฐบาลมาอย่างเดียวหนูไม่ซื้อใต้ดินไปเลยอ่ะ
อันนี้น้องอะไรคะเนี่ย
ชื่อลีค่ะ
น้องลีค่ะนามสกุลอะไรคะชื่อจริงค่ะ
พนิดาลุงแสงค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
41ค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
ทำงานโรงงานที่สระแก้วค่ะ
ค่ะแล้วเพื่อนมาที่นี่แล้วไปเล่าให้ฟัง
ค่ะเขามาขายของตลาดนะเขาเล่าให้ฟังเขาได้ทุกงวดได้เยอะด้วย ทีนี้หนูก็เลยเล่ากันทีนี้หนูก็เลยอธิษฐานขอให้หนูถูกเนี่ยนะทีนี้
มาวันกฐินอ่ะ
นะคะ
มากฐินเขาเอง